เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผม ในบล็อกเชนนะเขาจะมี ศาสนาอิสลามนะครับผมที่ห้ามให้เทรดในเกี่ยวกับกระดานเทรดนะแน่นอนที่สุดว่าทุกพื้นที่ในโลกนะครับผมย่อมต้องมี <coughs> การทำสิ่งนี้ขึ้นมาแน่นอนนะครับคือ ตัวเทรด DeFi ของ อิสลามโดยเฉพาะนะครับผมมุสลิมโดยเฉพาะนะ คนชนชาวมุสลิมนะมี ประชากรมากกว่า 1.3 1.8 พันล้านนะในปี 2015 นะครับผมปัจจุบันนี้ผมไม่ทราบผมยังไม่ได้ตรวจสอบนะ แต่มี DeFi หนึ่งขึ้นมาเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผม MRHB ผมไปดูในเว็บไซต์แล้วนะครับผมมันเป็น Decentralization Finance Platform นะครับอย่างหนึ่งที่ดีก็คือว่าเขา เคลมตัวเองนะว่า Muslim Only นะครับผม นะเป็น Exclusive โดยเฉพาะเป็นแพลตฟอร์ม Exclusive โดยเฉพาะนะครับผมจริงๆแล้วผมก็อยากจะเข้าไปดูเหมือนกันนะแต่แพลตฟอร์มยังไม่ได้เรียบร้อยดีผมก็เลยตอบไม่ได้ 100% นะว่าแพลตฟอร์มนี้จะเป็นในทางไหนนะแต่ที่แน่นอนที่สุดนะครับผมคือเขา เน้นย้ำนะในส่วนของ ชาริอะนะครับผม in blockchain นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ น่าจะตอบสนองตอบโจทย์นะครับผมชนชาวมุสลิมนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์ในตอนที่ในเวลานี้นะครับผมที่หลายๆคนนะ หลายๆหลายๆพรรคหลายๆเจ้านะครับผม ไม่ให้บล็อกเชน ถือเป็น ความผิดนะครับผมในศาสนานะแต่นี่ก็เป็น <coughs> ขออภัยนะครับผม ชาวอลเล็ตนะครับผมคือเขาพยายามทำให้ตอบโจทย์ที่สุดนะครับใน การลงทุนของอิสลามนะครับผมหรือมุสลิมนะขออภัยนะครับผม อันนี้ถ้าไม่ถูกต้องประการใดนะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเพราะว่าผมเข้าไปดูแล้วในรายละเอียดเนี่ยเขาพยายามจะให้ตอบสนองที่สุดนะครับผมก็พยายามดูเท่าที่ผมจะสามารถดูได้นะว่ามีอะไรบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงนะมีอะไรบ้างที่มีความน่าสนใจนะครับผมและมีอะไรบ้างที่ทำให้บล็อกเชนมีการเติบโตนะครับผมมันคือโลกแห่งความเปลี่ยนแปลงนะ ศาสนา เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรานะครับผมแต่ถ้าโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วศาสนาไม่เปลี่ยนแปลงตามนะครับผม การพัฒนาก็จะจบลงนะครับผม ฝากไว้ให้คิดนะครับผม หาก ไม่เข้าใจส่วนไหนก็มาถามมาได้นะครับผมแต่อันนี้เป็นตัวส่วน contract ที่ผมพยายามดูใน offer นะแต่ยังไม่ออกมาเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้มีคนติดตามอยู่ 15,900 กว่าคนนะครับผม ยังไงก็ดูกันได้ครับผมยังไม่ทราบถึงรายละเอียดที่ชัดเจนที่สุดนะครับผมแต่ตอนนี้ pool ของเขาไปแล้ว 1,200 Ethereum นะครับผมก็โอเคนะในไม่ช้าคงจะมีเหรียญ Presale ออกมานะครับผมในรอบที่2 ไปตาม AirDrop กันได้นะจ๊ะAirDrop AirDrop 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 เข้ามาใน Telegram นะครับผมใน AirDrop อันนี้ผมไม่ชัวร์นี่ผมไม่ชัวร์จริง อย่างน้อยๆถ้าไป AirDrop ใน Telegram ก็น่าจะมีอะไรที่เราดูได้บ้างกำลังนะ ก็ไปดูกันได้นะครับผม สำหรับคนที่ ไม่ใช่ศาสนาหรือเป็นคนมุสลิมนะครับผม เข้าใช้ได้นะครับไม่ผิดนะ โลก DeFi เปิดกว้างนะครับผมอย่างน้อยๆก็ดีกว่าที่เราจะ ไม่ดูอะไรเลยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับยังไงก็ถ้าสนใจนะก็ไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็ ไปตามกันได้นะจ๊ะ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปนะครับผมก็ขออภัยมาณที่นี้นะเพราะว่าผมไม่ได้ มีความเข้าใจศาสนาอิสลามมากเพียงพอนะครับแต่ผมเห็น DeFi ที่เกี่ยวกับมุสลิมนะแล้วก็อิสลามนะผมก็พยายามจะมาบอกนะครับผม ในกฎหมายชะรีอะห์บางอย่างผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมก็ขออภัยด้วยถ้าใครเข้าใจนะช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับผมเป็นความรู้ให้ผมหน่อยนะขอบคุณมากนะครับผม